ลิเวอร์พูลจ่อเซ็นดาวรุ่งวูฟลือพร้อมให้ค่าจ้างโยโรเม็ดงามสนกองหลังซัลซ์บวร์กสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 18 มิถุนายนกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ข่าวสารลิเวอร์พูลนำมาฝากกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวที่จ่อจะเซ็นรายแรกแล้วแต่เป็นดาวรุ่งนะของวูฟครับมีสายข่าววงในที่หลุดเรื่องนี้ออกมาครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 นะครับรวมไปถึงนี่เลยนะครับป๊อปคอร์นเมเจอร์นะครับ Delivery นะส่งตรงจากโรงหนังถึงบ้านท่านนะครับราคา 520 บาทเนี่ยโปรโมชั่นนี้คือลดเหลือ 330 บาทเลยนะครับเพียงแค่สั่งในแอปพลิเคชัน Food Delivery ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Grab Foodpanda Lineman นะครับ Shopee Food Robinhood อะไรพวกนี้นะฮะลอง search ดูว่าเมเจอร์ป๊อปคอร์นเมเจอร์เนี่ยเห็นไหม520 บาทรับเป็น 1 ถังใหญ่บวกกับอีก1ถุงซองซิปล็อกใหญ่ๆแบบนี้เลยเน้นๆจัดเต็มนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของช่องโคตรแอ็คนะครับนะป๊อปคอร์นเมเจอร์ จ้าฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ มาเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยนะครับกับศึกทีมชาตินะคือมันเหมาะมากครับ ป๊อปคอร์นครับกินกับช่วงที่มีทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้นะดูบอล2 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยมีป๊อปคอร์นสั่งเดลิเวอรี่ถึงบ้านได้เลยนะครับ <coughs> โอเค เรื่องราวของ คลียัน เอ็มบัปเป้นะฮะ แล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้นะครับฝรั่งเศสชนะออสเตรียไป 1-0 นะครับโอ้โหเรียกได้ว่า หืดเหมือนกันกว่าจะแบบเก็บผลแข่งขัน 1-0 นี้ได้นะ ได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของกองหลังออสเตรียนะครับโวเบอร์นะแต่ว่าเอ็มบัปเป้มีจมูกหักครับแต่ว่าไม่ต้องผ่านะข่าวล่าสุดบอกไม่ต้องผ่าแต่พักแล้วก็รอดูว่าจะลุ้นทันนัด2หรือไม่นะเมื่อคืนนี้รายชื่อ11ตัวจริงเนี่ยโกนาเต้ไม่ได้ลงนะครับ หลายฝ่ายก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะอาการป่วยหรือเปล่าก็เลยทำให้ซาลิบาจับคู่กับอูปาเมกาโนนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยดิดิเอเดชองครับก็บอกว่าเขาดูเป็นนัดๆไป การที่เขาตัดสินใจ ใช้ซาลิบาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเมื่อคืนนี้ นะครับเพราะว่าซาลิบาพร้อมกว่าโกนาเต้ดูเป็นแมตช์ไป for such a match นะครับ เช่นกับแมตช์นี้ก็คือนั่นแหละโกนาเต้มีอาการป่วยก่อนแมตช์ไงอย่างที่เราทราบกันแต่ว่า ก็นั่นแหละครับเขาก็มองว่าก็ดี คือซาลิบาเก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าซาลิบาเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นคู่กับอูปาเมกาโน่เท่าไหร่เนี่ยเพิ่งได้เล่นกันมาเนี่ย120 นาที เล่นร่วมกันมาทั้งหมดเลยเนี่ย แต่ว่าทั้งคู่เก่งอยู่แล้วก็เดี๋ยวถ้าเล่นด้วยกันก็จะเล่นได้อยู่แล้วนะครับก็ต้องมาดูว่านัดหน้าซาลิบาจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงคู่กับอูปาเมกาโนต่อหรือไม่หรือจะเป็นโกนาเต้สลับมาเสียบใครหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามในเกมนัดต่อไปครับส่วนทีมชาติอังกฤษครับเมื่อวานนี้แน่นอนครับก็มีทั้งคนที่รู้สึกว่าเทนก็เล่นในกลางๆนะโอเคประมาณนึงกับบทบาทกองกลางที่ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยๆ ที่แบบเพิ่งเริ่มต้นในการปรับตัวด้วยซ้ำอย่างเงี้ย จูดออกมาปกป้องฮะจูดออกมาแสดงความเห็นแบบนี้ครับนะปกป้องพี่ชายเขาบอกว่า จูดบอกว่าเทรนต์เนี่ยทำให้ผมเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเขาคุมแดนกลางได้ดีมากๆเช่นเดียวกับการเล่นเกมรับเขาก็ทำได้ดีผมรู้ว่ามีผู้คนที่อาจจะคอยวิจารณ์เขาแบบไร้สาระแต่สำหรับผมแล้วเขาเล่นเกมรับได้ดุดันนะ ผมกับเขาเนี่ยเข้าขารู้ใจกันตลอดตอนที่มีบอลและเขาก็ชอบผ่านบอลขึ้นหน้าตลอดเวลาผมเองเมื่อมีเขาอยู่ด้านหลังก็สะดวกในการเติมขึ้นไปข้างหน้ามากขึ้น ถ้าเสียบอลก็ช่วยกันไล่เป็นทีมสำหรับผมเขาสุดยอดมากๆนี่ครับจูดก็ปกป้องเทรนต์อาร์โนนะ ไม่ใช่แค่จูดนะครับจริงๆยังมีสื่ออีกหลายคนที่ก็บอกว่ามันมีช่วงเวลาที่เทรนต์เล่นใช้ได้นะอย่างเช่นอลันเชียเลอร์เนี่ยก็บอกว่าเล่นได้ดีเลยในช่วงเวลาสัก30 ถึง 35 นาทีแรกเทรนต์เล่นได้ดีมากผ่านบอลเข้าปะทะอะไรก็ทำได้ดีนะครับ โอเคส่วนแกเรตเซาเกตก็บอกว่า เทรนต์บทบาทนี้ยังเป็นบทบาทใหม่สำหรับเขานะเขายังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่แต่เขาทำได้เนี้ยก็ดีแล้วเพราะว่าเขามีพื้นที่ที่ต้อง cover a lot of space นะครับก็คือมีพื้นที่ที่ต้องปกคลุมมากมายเพราะว่า จูดเบลลิงแฮมเติมสูงไงเขาต้องแบบคอยปกคลุมอยู่ด้านหลังซึ่งก็ตรงเนี้ย ก็เล่นได้ดีเซาเกตก็บอกก็ทำได้ดีสำหรับคนที่แบบเพิ่งปรับตัวกับบทบาทนี้ นะครับ อ่ะส่วนค่ำคืนนี้วันอังคารก็จะมีโปรตุเกสกับเช็กนะที่อาจจะมีโชต้าเราได้ลงเล่นก็ ตี 2โอ้โหดึกเหลือเกินใครไหวก็รอดูนะครับซื้อป๊อปคอร์นเมเจอร์ มารอชื่นชมเลยได้เลยนะครับ <coughs> สั่งใน food app delivery ต่างๆนะครับ นะแล้วก็ มันจะวนกลับมาเป็นวันพุธครับ วันพุธนู่นถึงจะวนกลับมาเป็นเกมนัดที่2นะอ่ะค่อยว่ากัน ทีนี้กลับมาสู่เรื่องเกี่ยวกับทีมเรานะครับว่าอันนี้เซฟานไบเซติดครับลงคลิปในช่องทางส่วนตัวนะครับใน Instagram ในโซเชียลนะนี่เลยฮะ แก พักร้อนไม่นานนะ แป๊บเดียวกลับมา AXA Training Center มารายงานตัวฝึกซ้อมคนแรกเลยแบบฝึกซ้อมก่อนเลยไงมันเรียกความฟิตแล้วก็อยู่นี่เลยไม่อยากเที่ยวแล้วมั้ง นะนี่ฮะ เหมือนแกเหมือนแสดงความมุ่งมั่นนะว่า pre-season นี้มันจะเป็นโอกาสที่เขาได้ร่วม pre-season อะแบบเต็มๆอะ ครั้งแรกเพราะปีที่แล้วมันเจ็บไง ปีนี้จะได้ร่วม pre-season แบบเต็มๆเนี่ยเขาก็มุ่งมั่นว่าจะต้องเป็นการเริ่มต้นที่ดีอ่ะ ซึ่งตอนนี้มันมีกระแสมันกระแสจากแฟนบอลเนาะก็เชียร์ว่าควรซื้อกองกลางเบอร์6ซึ่งเข้าใจกระแสแฟนบอลได้แต่ว่าเจ้าหนูนี่มันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องก้มหน้าก้มตาทำงานให้หนักเข้าไว้แล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่า จะหมู่หรือจะจ่าจะได้โอกาสจากอาร์เนอร์สล็อตหรือไม่เดี๋ยวได้รู้แน่ครับ ผมโดยส่วนตัวนะ เลือกได้ก็อยากให้ซื้อถ้าเจอตัวดีๆนะซื้อมาช่วยเอนโดแต่ถ้าสุดท้ายทีมเราไม่ซื้อจริงๆอ่ะทีมเราไปซื้อแค่กองหลังกับปีก แล้วปั้นไบเซติดผมก็เอาใจช่วยไบเซติดเต็มที่ครับผมเคยพูดหลายทีแล้วว่าผมชอบน้องมันมากผมว่าน้องมันมีของไว้แต่แค่ปีที่แล้วมันเจ็บก็หวังว่าปีนี้จะแบบ สานต่อในสิ่งที่ตัวเองเคยทำไว้ได้แล้วก็พัฒนาไปอีกขอแบบนั้นละกันนะเอาใจช่วยน้องมันจริงๆ พูดถึงดาวรุ่งแล้วนะครับลิเวอร์พูลครับจ่อที่จะปิดดีลดาวรุ่งคนนี้เป็นรายแรกแต่ว่าเข้า academy อ่ะไม่ใช่คงไม่ใช่ขึ้นชุดใหญ่นะครับ Twitter หรือว่า X นะครับ The Secret Scout นะครับก็เป็น Twitter เจ้าดังที่มีผู้ติดตามกว่า 200,000 คน เขาจะมีวงใน เกี่ยวกับซื้อขายเกี่ยวกับดาวรุ่งคือถ้าเป็นดาวรุ่งนะแล้วถ้าเขา รายงานเชื่อถือได้เป็นระดับ tier สูงถ้าเกี่ยวกับดาวรุ่งแบบ academy อะไรพวกนี้เลยนะ เขาบอกว่าล่าสุดครับเขาได้รับข่าวมาครับว่าลิเวอร์พูล are close to completing เนี่ยก็คือการแบบใกล้ที่จะปิดดีล เจ้าหนูวัย 16 ปี จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ชื่อว่าอัลวินไอเมนนะครับอัลวินไอเมนนะครับ โดยอัลวินไอเมนเนี่ยเป็นกองหลังนะณเบื้องต้นตำแหน่งถนัดเนี่ยคือเซนเตอร์แบ็คครับจะเดินทางเขาบอกว่าปีที่แล้วอ่ะ มีช่วงเวลาหนึ่งที่เล่นดีมากกับเยาวชน เพิ่งอายุ 16 นะ แต่ถูกดันขึ้นมาอยู่แบบเดินทางไปด้วยกับทีมวูฟแฮมตันในเกมที่ไปเยือนแมนซิตี้นะครับ นะไม่ได้ลงเล่นหรอกแต่เดินทางไปด้วยถือว่าถูกดันขึ้นมาซึ่งมันเป็นโมเดลเดียวกับตอนนี้เลยครับเทเอ็นโยนี่กับเบนโดก at this stage นะครับ เบนโดกกับเทเอ็นโยนี่เราก็ซื้อมาในอายุแบบน้อยๆแบบนี้เหมือนโมเดลเราคือการซื้อพวกแข้งที่อยู่ในสหราชอาณาจักรที่พรสวรรค์สูงเข้า academy เราจะเน้นพรสวรรค์สูงจากในสหราชอาณาจักร สังเกตดีๆเราจะแบบดันในพวกดาวรุ่งเนี่ยขึ้นมานะเป็น homegrown เป็นสหราชอาณาจักรทั้งนั้นเลยนะคาดว่าค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1.5 ล้านเป็นค่าชดเชยที่ต้องจ่ายให้กับวูฟแฮมตันนะมันจะมี compensation ที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว นะครับแล้วก็เรื่องตำแหน่งเนี่ยก็มีการบอกนะครับว่า จริงๆตอนอยู่ เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็วูฟเนี่ยเขาไม่ได้เล่นแค่เซนเตอร์อย่างเดียวนะเขาเล่นกองกลางได้ด้วยกองกลางตัวรับอะไรแบบนี้ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีคนมาบอกนะครับน่าจะเป็นแฟนเวสต์แฮมที่เขาติดตามดูดาวรุ่งคนนี้ใน แฟนวูฟสิเพราะว่านักเตะวูฟนะผมก็พูดไปเรื่อยนะ เขาบอกว่า ปีที่ผ่านมาพัฒนาขึ้นจากปีก่อนนู้นเยอะมากสำหรับเจ้าหนูคนนี้นะใช้ร่างกายได้เป็นประโยชน์บังบอลชนะบอลดีขึ้น นะ balance ในการทรงตัวการเข้า tackle ดีขึ้นอะไรเงี้ยการเคลื่อนที่ดีขึ้นคือเหมือนกับว่าปีที่ผ่านมาพัฒนาเยอะขึ้นจริงไม่อย่างนั้นวูฟอะ ไม่ดันขึ้นมาเดินทางไปด้วยในเกมเจอกับแมนซิตี้ในเกมใหญ่หรอกแม้ว่าจะไม่ได้ใช้งานก็ตามนะครับ เหมือนกับมีพัฒนาการที่ดีก็รอติดตามว่าเราจะปิดดีล กอง ดาวรุ่งคนนี้ของวูฟได้จริงหรือเปล่านะครับ มาดูกันที่โยโร่ครับอัปเดตกันหน่อยครับฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์ฮะ อัปเดตจากสื่อที่มีความน่าเชื่อถือน้อยก่อนเนาะแล้วไปถึงที่มีความน่าเชื่อถือสูงเอา Caught Offside ก่อนครับเป็นสื่อสาย gossip นะครับเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยมุ่งมั่นฮะที่จะมอบสัญญา ระยะยาวให้กับตัวของเรนนี่โยโรและค่าเหนื่อยเนี่ยให้ในระดับที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยฮะ เนี่ยลิเวอร์พูล prepare to give Yoro long term contract and annual salary ก็คือ เงินค่าเหนื่อยต่อปีอ่ะ อยู่ที่ประมาณ 6-7 ล้านยูโรอ่ะผมขออนุญาตนะฮะแปลงเป็นเงินปอนด์มาเลยต่อสัปดาห์มาเลยเพราะว่าจะได้คุ้นเคยกัน 125,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โอ้ ค่าเหนื่อยประมาณพวกกักโปพวกอะไรพวกนี้เลยนะ คือต้องย้ำนะว่าอันนี้ผมไม่ได้ confirm ว่าจริงไม่จริงเพราะว่าแต่โอกาสอาจจะไม่จริงก็เยอะก็สูงเพราะผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ต้องให้ขนาดนี้เลยวะแต่ถ้ามองในอีกแง่ ถ้าเราจะไปแย่ง อ่ะสมมติมาดริดไม่เอา แล้วเราจะไปแย่งกับเปแอสเชแย่งกับแมนยูมันก็ต้องใช้ค่าเหนื่อยล่อนิดนึงเหมือนกันอ่ะ กับเด็ก18ที่ให้ค่าเหนื่อย120,000เนี่ย ไม่ธรรมดาเลยผมมองว่าก็เป็นไปได้นิดๆเหมือนกันนะว่าต้องให้ระดับนี้แหละนักเตะถึงจะพึงพอใจ ก็รอดูว่าจริงไม่จริงอันนี้ อ่านโน้ตไว้ก่อนว่ายังไม่ใช่สื่อ tier top นะครับเป็นสื่อ tier ระดับ gossip ล่างๆอันหนึ่ง อันต่อมาครับจาก มุนโดเดปอร์ติโบสื่อสเปนแหมรายงานสักข้ามฟากเลย <coughs> เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย ยื่นไปแล้วครับ50ล้านยูโร ลิเวอร์พูลยื่นไป50ล้านยูโรครับ ซึ่ง แหมต้องบอกก่อนเอางี้ มุนโดบอกว่าลิเวอร์พูลยื่นไป50ล้านยูโร ซึ่งทำให้เราอาจจะย้อนกลับไปที่สื่อ 2-3 วันก่อนนี้บอกว่ามีทีมนิรนามที่ยื่นไป50ล้านยูโรตัวเลขนี้เลย ไม่รู้มุนโดมาสวมรอยเปล่าหรือมุนโดไปรู้มาจริงว่าเป็นลิเวอร์พูลนั่นแหละที่ยื่นไป50ล้านแต่ไม่ว่าอย่างไงก็ตาม50ล้านยูโร ที่ยื่นไปนั้นถูกลิวปัด และลิวบอกว่าขอ60ล้านยูโร ซึ่งมาดริดก็ไม่พร้อมจ่ายค่าตัว60ล้านยูโรเช่นกันมาดริดยื่นไป40มาดริดบอกกูไม่จ่ายนะฮะ60ล้านยูโรแพงเกินไปกูจ่าย40ล้านไม่เพิ่มด้วยมาดริดยังคงราคาอยู่ที่ตรงนั้น ผมก็ยัง confirm ไม่ได้เหมือนกันว่า ยื่นไป50แล้วโดนปัดจริงไหมแต่ว่าถ้า60ล้านยูโรจริงๆแปลงเป็นเงินปอนด์ก่อนสมมติว่าราคาที่ลิวต้องการ60ล้านจริงๆเนี่ย เงินปอนด์ก็ประมาณ50ล้านปอนด์นั่นแหละ ต้องไม่สับสนสกุลเงินนะครับผมพูดสกุลเงินตามข่าวไปก่อนว่าเขาเรียก60ซึ่งถ้าเป็นเงินปอนด์ก็ต้องยื่น50ต้องรอดูครับต้องรอดู ว่าลิเวอร์พูลจะยื่นจริงไหมแต่ว่าณเบื้องต้นผมก็ยังเกิดข้อสงสัยว่า นักเตะใจยังไม่มาเลยไปยื่นข้อเสนอให้สโมสรก่อนแล้วเหรอเดี๋ยวก็เกิดเคสแบบ ไกเซโดอีกหรอกนะ ผมก็ยังตั้งข้อสงสัยตรงนี้ส่วนโรมาโน่ครับไปพูดในรายการของทาง Playback นะฮะ Playback ของทางเนี่ย ที่เขามีสื่ออย่างพวก Anfield Sector Anfield Edition เข้ามาร่วมสัมภาษณ์โรมาโน่ด้วยโรมาโน่ก็อัปเดตได้แค่ว่า ลิเวอร์พูลยังคงเฝ้ารอดีล เลนี่โยโรอยู่นะสนใจจริงจังมากๆด้วย แต่ยังทำอะไรไม่ได้จนกว่าจะรู้ทิศทางของมาดริดว่ามาดริดจะทำยังไงตอนนี้มาดริดไม่ได้ขยับอะไรเพิ่มเติมแต่ถ้าวันหนึ่งมาดริดถอยแล้วมาดริดไม่เอาแล้ว ลิเวอร์พูลพร้อมฮุบทันที พร้อมเข้าไปฮุบทันทีแต่ ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลทีมอื่นด้วยเปแอสเชแมนยูนี่ก็รอมาดริดคือเอาง่ายๆลิเวอร์พูลแมนยูเปแอสเช รอมาดริดตาเป็นมันเลยว่ามึงจะเอายังไงมึงนิ่งมานานแล้วมาดริดเอาไงไม่เอาพวกกูจะได้เอานะเว้ยพวกกูไม่ได้มีปัญหานะเว้ยอะไรเงี้ยพวกกูพร้อมจ่ายนะเว้ยแต่มาดริดมันเป็นทีมที่นักเตะอยากไปไงก็ทำให้แบบทุกอย่างยังชะงักอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ส่วนถ้าใคร เบื่อชื่อเดิมๆนะฮะวันนี้มีชื่อใหม่มาฝากกันครับชื่อว่าอูมาโซแลนะฮะอูมาโซแลเป็นกองหลังฝรั่งเศส ชาวฝรั่งเศสแต่เล่นในลีกออสเตรียนะครับก็เล่นกับเรดบูลซาบวกอยู่กับทีมของเป๊ปไรเดอร์ตอนนี้ไง อายุ24ปีถือว่าอายุยังอยู่ในเกณฑ์แล้วก็สัญญาเหลือปีเดียวโดยโซแลเนี่ยเขาบอกว่ามีรายงานนะครับจาก2แหล่งคือแหล่งที่น่าเชื่อถือก่อน RMC Sport RMC Sport สื่อใหญ่บอกว่าแมนยูเลเวอร์สตุตการ์ดและก็อีกหนึ่งทีมในอังกฤษ ที่ไม่ระบุชื่อเขาใช้คำเหมือนเดิมเลย unnamed English team อีกแล้ว เขาบอกว่าสนใจนะสนใจกองหลังคนนี้ค่าตัวอยู่ที่ประมาณแค่ 12-15 ล้านยูโรหรือประมาณ 11-13 ล้านปอนด์เท่านั้น <coughs> ค่าตัวไม่แพงเลย ทีนี้สื่ออีกเจ้าหนึ่งของฝรั่งเศสอย่าง Get French Football เขาบอกว่าไอหนึ่งทีมที่ว่านั่นน่ะ เป็นทีมนิรนามมันคือลิเวอร์พูลนี่แหละลิเวอร์พูลสนใจกองหลังคนนี้ นะฮะจริงไม่จริงก็รอดูแต่ละค่าตัวไม่แพงเลยนะ ส่วน stat ก็ดีอะถ้าเราดูตาม stat มันก็ดีแต่มันเป็นลีกออสเตรียเนาะแต่ดูจาก stat ก็ถือว่าเป็นกองหลังในสไตล์ที่ ครบเครื่องออกบอลได้ดวลลูกอากาศดีผ่านบอลดีครบเครื่องเอาง่ายๆครบเครื่อง แต่มันเป็นลีกออสเตรียไงก็ต้องมาดูกันว่าเราจะสนจริงจังแค่ไหนนะฮะ แล้วก็เมื่อดูจาก stat ของ performance index เนี่ย เป็นกองหลังที่ดีที่สุดในลีกออสเตรียปีที่ผ่านมาได้เปอร์เซ็นต์ไทไปถึง 97% ดีที่สุดในลีกออสเตรียนะครับ ก็ว่ากันไป ส่วนเรื่องราวของเซคิโอรามอสอันนี้เป็นสีสันแล้วกันคือรามอสครับเหมือนกับอยู่กับเซบีย่าแค่ปีเดียวแล้วก็แยกทางกันแล้วล่าสุดเป็น free agent เอาไหม ไม่ต้องเสียค่าตัวด้วยซื้อมาอยู่กับซาร่าสักปีหนึ่งนะฮะ มาคืนใจกันสักปีหนึ่งไหมอันนี้หยอกเล่นนะฮะ เอามาแบบ backup หน่อยไหม ส่วน เรื่องราววงในอันนึงที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือเป็น scout ครับ scout ที่เคยร่วมงานกับอาร์เนอร์สล็อตที่อยู่ที่เฟเยนูร์ดนะ คนนี้เขาชื่อว่าคริสตอสอากาสคริสตอสอากาสเป็นอดีต scout ที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์แล้วก็เคยร่วมงานกับอาร์เนอร์สล็อตเคยอยู่ทีมเฟเยนูร์ดด้วยกันเขาก็พูดถึงการทำงานของอาร์เนอร์สล็อตในการแบบตอนอยู่เฟเยนูร์ดเลือกนักเตะแบบไหน เขาบอกโค้ชสล็อตเนี่ยมีแนวทางที่เฉพาะสำหรับการเล่นของตัวเองที่ต้องการมากๆนะซึ่งเราในฐานะ scout ก็คือเราต้องรวบรวมข้อมูลทั้ง ดูในแง่ของสถิติที่มันเข้ากับแนวทางของทีมเท่านั้นยังไม่พอการที่เราไปจับตาดูนักเตะก็ต้องจับตาดูนักเตะคนที่เข้ากับสไตล์ของที่ตัวของอาร์เนอร์สล็อตต้องการ เราต้องดูละเอียดหมดทั้งเรื่องของสภาพจิตใจร่างกายเทคนิคแท็กติกเพราะว่าแนวทางของสล็อตมันชัดเจนเฉพาะตัวมากๆ จากนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าสโมสรเซตนโยบายอะไรไว้บ้างซึ่งที่เฟเยนูร์ดเนี่ยก็เซตนโยบายไว้ว่าไม่เซ็นนักเตะอายุเยอะและก็ไม่เซ็นนักเตะที่ราคาแพงกว่าตัวที่ขายออกไปโอ้ก็ ที่เฟเยนูร์ดเนี่ย <laughs> งบประมาณแม่งไม่เกิน10ล้านแบบต่อตัว ซื้อได้ไม่เกินนี้อยู่แล้ว ก็ต้องเป็นแข่งอายุน้อยราคาไม่เกิน10ล้านนั่นคือข้อจำกัดเยอะมากแต่ที่ลิเวอร์พูลข้อจำกัดถือว่าน้อยกว่าเฟเยนูร์ด อ่ะอายุอาจจะไม่เกิน25คล้ายๆกันแต่ ค่าตัว ถ้าเจอคนที่ใช่ 70-80 ล้านก็ทุ่มได้110 ล้านก็ทุ่มมาแล้วกายเซโดคือหมายถึงว่า มีบางดีลมีหลายดีลแหละที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยทุ่มแต่บางดีลก็ทุ่มได้คืออย่างน้อยถ้าเทียบกับเฟเยนูร์ดก็เงินทุนมหาศาลกว่ากันเยอะนะแต่แนวทางคล้ายกันแต่เป็นชนิดที่ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ใหญ่กว่าเฟเยนูร์ดเยอะก็มีงบประมาณมีอะไรที่ดีกับเฟเยนูร์ดก็รอดูว่าอาร์เนอร์สล็อต ในการทำงานกับลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงนะครับอ่ะส่วนอันนี้เป็นสีสันนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปดูคลิปเต็มนะเหมือนกับเป็นคลิปกับทางพรีเมียร์ลีกที่เอานักเตะ ลาติน3คนของเรานะนูนเยสแม็กกาแล้วก็ ทาง ดีอาร์ตนะครับมาคุยกันก็แบบ สิ่งใดในชีวิตที่คุณประสบความสำเร็จแล้วแบบรู้สึกภูมิใจที่สุดในชีวิตอ่ะแล้วก็เรื่องนี้ก็ให้ดีอาร์ตตอบดีอาร์ตก็บอกว่า ผมภูมิใจในสิ่งที่ผมเป็นตอนนี้มากที่สุดเลย ที่ผมได้มาเป็นนักฟุตบอลได้มาเล่นในสิ่งที่ผมรักอยู่กับสิ่งที่ผมรักแล้วก็สามารถหาเลี้ยงปากท้องหาเลี้ยงครอบครัวให้ครอบครัวมีความสุขได้ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว นะกับการได้ enjoy กับชีวิตการเล่นเป็นนักฟุตบอลแบบนี้และแม็กก้าก็แซวครับแม็กก้าก็แซวว่าโอ้โหพูดซะผมจึงร้องไห้เลย
Nossa, choraram de novo.
ก็เป็นสีสันที่แบบแซวกันนะฮะ ส่วนอันนี้อันนึงนะฮะสีสันอีกอันนึงก็คือเหมือนดาวินนูนเยสเนี่ยบอกว่าตอนเป็นเด็กชอบดูทอมแอนด์เจอรี่มากๆโอ้ผมก็ชอบดูเหมือนดาวินแหละนะ <laughs> ทอมแอนด์เจอรี่นะครับอ่ะขอบคุณทุกคนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันให้หน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วก็สามารถ donate หรือว่าส่ง Super Chat Super Sticker หรือว่าจะสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วฝากป๊อปคอร์นเมเจอร์ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับสั่ง delivery มากินที่บ้านได้เลยนะ food แอปพลิเคชัน food ต่างๆนะครับ